สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมันวันนี้เราจะมาเรียนประโยคคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ ที่เราใช้ประจำในชีวิตประจำวันที่เราจะต้องใช้พูดได้เลยนะคะ ซึ่งคำแรกก็คือคำว่า Was kostet das? Was kostet das? Was kostet das? Das kostet vier Euro. Das kostet vier Euro ก็คือ Was kostet das? ก็คือมันราคาเท่าไหร่เหรอ ถามราคาใช่ไหมคะ เราอาจจะถามราคาก่อนก่อนซื้อ แล้วก็ถ้าเขาบอกว่า das kostet vier Euro อ่า ตอนนี้มันสี่ สี่ สี่ Euro นะคะ vier Euro สี่ Euro เราก็จะรู้แล้ว Was machst du gerade? Was machst du gerade? หรือ Was machen Sie? Was machen Sie gerade? คุณหรือเธอกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็บอกว่า ich mache meine Aufgaben. Ich mache meine Aufgaben. ฉันกำลังทำการบ้าน อ่า Ich mache meine Arbeit. Ich mache meine Arbeit. Was machst du gerade? Ich koche gerade. Ich wasche gerade. Ich höre Musik gerade. คือเราทำอะไรอยู่เราก็บอกเข้าไปนะคะ คือ Was machst du เล็ก Ich lerne Deutsch gerade นะคะ บอกไปเขาถามว่าเราทำมันทำอะไรอยู่เหรอเราก็บอกเขาไปนะคะก็เป็นประโยคนี้ใช้ได้ใช้ได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ Was kochst du gerade? Was kochst du gerade? เอ้ย เธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยกำลัง koch ทำข้าวอะไรอยู่เหรอ Ich koche Suppe. Ich koche Suppe หรือ Ich mache Salat. Ich mache gerade Salat นะคะ ก็ Was kochst du gerade? Ich mache Salat. Ich koche Suppe นะคะ หรือว่าหรือว่า Suppe Fleischsuppe หรือว่า Fischsuppe ก็ได้นะคะ Was hast du vor? Was hast du vor? เธอมี เฮ้ย วันนี้มีโปรแกรมมี plan อะไรจะทำอะไรเปล่าเนี่ย หรือว่า Vorhaben คือ was hast du vor? Was haben Sie vor นะคะ Wir machen einen Ausflug nach München. Wir machen einen Ausflug. Einen Ausflug machen คือการไปทัศนศึกษาแบบเช้าเย็นกลับนะคะ คือ Wir machen einen Ausflug nach München. Nach München คือไปที่มิวนิกนะคะ แต่ว่าหรือ wir fahren nach München คือเราจะขับรถไปที่มิวนิกนะคะ Was habe ich vor? Was habe ich vor? อืม Wir gehen Heute zum Freibad นะคะ Was habe ich vor? Ich möchte heute schwimmen gehen นะคะ Schwimmen gehen möchte ich heute machen นะคะ Ich ich möchte heute schwimmen gehen นะคะ หรือ Freundin besuchen นะคะ Freundin besuchen หรือ Freundinnen besuchen คือไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ หรือว่า Was habe ich vor? ถามว่าเธอมีแผนอะไรที่จะทำนะคะ ก็เป็นประโยคง่ายๆที่เราใช้กันในทุกๆวันถามกันได้นะคะ หรือว่า Wie geht es dir นะคะความหมายใช้ได้ทุกวันนะคะ Wie geht es dir เฮ้ย เป็นไงบ้าง เธอสบายดีไหม หรือ Wie geht es Ihnen นะคะ คุณสบายดีไหม ก็คือแล้วก็บอกไปว่า Mir geht es gut Mir geht es gut Ja so so lala นะคะ ก็งั้นๆแหละ Wie immer นะคะ ก็คือเหมือนทุกๆวันนะคะ Wie immer so so lala หรือว่า es geht es geht ก็คือนะ พอไปได้นะคะ ถ้าไม่ดีก็บอกว่า nein ich bin krank ich bin krank mir geht es nicht gut mir geht es nicht gut ich bin ก็บอกเขาไป นี่ก็เป็นประโยคสั้นๆนะคะ ในการทวนความหมายนะคะว่าเราก็เป็นประโยคง่ายๆที่เราได้ใช้ในทุกๆวันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า Ciao.